โยโยโยบ่าย2โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก VIP KLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับคลึงเน้นทีมเดียว พี่เจเลือกเกมเวลาตี 3ตรงครับลาลิกาสเปนเรอัลโซเซียดัดจะเปิดบ้านเจอกับบียาร์เรอัลโซเซียดัด25 แต้มจากการชนะ 7 เสมอ 4 แพ้ 7 เกมล่าสุดในลีกบุกแพ้เซลตาบิโก้ 0-2 นะครับในโกปาเดเรครับก็บุกไปชนะปอนเฟอราดีน่ามา 2-0 นะครับอิมาโนอัลกาซิลกุนซือนะครับมีผู้เล่นแกนหลักอย่างปาเชโกอยู่เกมรับตรงกลางก็ลูก้าซูซิตนะครับแนวรุกพวกเซโกโกเมสทาเคฟุสะคูโบบาอิสเมนเดสข้างหน้าเชลันโดเบเกอร์มิเกลโอยาซาบาวนะครับเจอกับบียาร์เรอัล30 แต้มจากการชนะ 8 เสมอ 6 แพ้ 4 เกมล่าสุดในลีกบุกไปถล่มเลกาเนตมา 5-2 นะครับมาเซโลโนกุนซือมีอาราอูนราบิโอนกับโรดันคอสตาคุมเกมรับนะครับตรงกลางเป็นปาเปเกแนวรุกเดนิสซัวเรสเยเรมี่ปีโนอเล็กซ์บาเอนา กองหน้าเป็นเทียโนแบรี่นะครับแม่นัดที่แล้วนี้ยิงแฮตทริกมาด้วยครับแน่นอนก่อนเกมเขามองโซเซดัดเป็นต่อนะครับแต่ว่าฟอร์มเนี่ยคือฤดูกาลที่แล้วเจอกันก็แปลกนะครับทีมไหนเล่นในบ้านทีมนั้นแพ้ครับดังนั้นเกมแบบนี้ภาพรวมฤดูกาลนี้เบียร์เรลดูดีกว่าโซเซดัดด้วยซ้ำครับเกมแบบนี้พี่เจตมองว่าซื้อ2มุมนะครับวัดใจเรือดำน้ำสีเหลืองเบียร์เรลจะมีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับให้เชียร์เบียร์เรลเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย